เออ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย อะไรวะ เออ <laughs> เออ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' อีกครั้งนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับเราจะอยู่กันใน mod ที่ชื่อว่า vs Bob นะครับ พี่ไปอ่านมาแล้วเนี่ย เป็น week ที่แปลกประหลาดมากๆเลยนะฮะ มาเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังนะว่าทางผู้พัฒนาเขาเขียนไว้ว่ายังไงมั่ง ผู้พัฒนาเขาบอกว่ามีคำเตือนนะฮะ ภาพบางส่วนใน mod นี้อาจจะมีภาพแฟลช มี jump scare อะไรไม่รู้นะ แล้วก็ผู้เล่นที่มีสถานะเป็นอัมพาตโปรดได้รับความแนะนำอะไรไม่รู้ <laughs> แล้วเขาก็บอกอีกนะครับว่าหนุ่มบ๊อบคนนี้นะฮะจะเป็นผู้ที่โกรธอยู่เสมอ และคุณเนี่ยก็ทำให้เขาโกรธและเขาก็โกรธคุณ คุณไปทำอะไรให้เขาโกรธเหรอ เขาบอกตามตรงนะว่าเขาแค่มาอธิบายเกมเฉยๆเขาบอกว่าบางส่วนของบ๊อบ mod นี้นะฮะจะปิดเกมโดยที่ไม่คาดคิดนะครับบางทีก็เรียกลิงก์ให้เปิดขึ้นมาซึ่งบางทีอาจจะทำให้ซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสของเราเนี่ยตรวจพบว่าเจอมาแวร์นะครับแต่โปรดทราบไว้ก่อนนะว่าอันนี้มันเป็นแค่ mod สำหรับ Friday Night Funkin' เท่านั้นไม่ใช่ไวรัสโทรจันนะหากบ๊อบขอข้อมูลบางส่วนของคุณได้โปรดให้ความสำคัญกับมันนะฮะอะไรวะงงไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าไม่รอช้าแล้วกันเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะว่าไอ้ week บ๊อบเนี่ยมันเป็นยังไงแม่ ไหนดูซิ เห็นเขาบอกว่ามันแปลกประหลาดมากเลยนะเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เสียงตด <laughs> เอาจริงดิ <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่กูเล่นมอดอะไรอยู่เนี่ย <laughs> โอเคไป week สุดท้ายนะ <laughs> แม่งมัน week ที่ฮาที่สุดแล้วเนี่ย เราอยู่ในด่านที่ชื่อว่า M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  Bob นะครับ มีเพลง Sunshine เพลง Wither แล้วก็เพลง Run week หน้าบ๊อบด้วยเราไปดูกันเลย อะไรวะ เออไหนดูดิ เออมาแล้ว อะไรกันฮะ บีบ เธอดูโง่จัง อะไรวะ
Three, two, one, go!
เอ้ย หน้าตาประหลาดประหลาด เออเออเออ ไหนอะไม่เห็นมีอะไรโอ๊ย มีเขย่าเขย่านิดนึงไหม เออมาเลยบ๊อบ บ๊อบนี่นายดังระดับโลกเลยนะ <laughs> เออ เอ๊ะเมื่อกี้พลาดไปได้ไง เออ เออมาเลยบ๊อบ come on ฉากน่ารักน่ารัก แบบเป็นเมฆพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งใช่ไหม เป็นแบบเหมือนมอดใสๆใช่ไหม ใสมากเลยนะแบบดูแล้วสดชื่น เออ ไม่รู้มีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์ตอนหลังหรือเปล่า เออ มาเลย เออ เออ week แรกก็ผ่านไปแล้วนะฮะไม่ใช่ week แรก เพลงแรกก็ผ่านไปแล้วนะเอ้ยเริ่มโกรธเริ่มโกรธ นั่นมันเพื่ออะไรกันฮะ โบสกีดิบ ฉันโกรธมากๆแล้วนะ bro แกเป็นเหมือนความฝันเลยนะ What บูปีบ เอ้ย <laughs> เขาบอกว่าคุณไม่สามารถจะทนดูแอนิเมชันต่อจากนี้ได้นะฮะ <laughs> อย่างแฮเลย
Three, two, one, go!
เฮ้ยเจ๋ง เออโกรธแล้วโกรธแล้วหน้าดำคำเครียดมาโอ้ยเมฆขึมเมฆขึม โอ้ เออ มาเลยบ๊อบ นายโกรธแล้วคิดว่าจะทำอะไรเราได้หรอ ไม่ได้หรอก โอ้โหเกือบไม่ทัน <laughs> เร็วอยู่นะเนี่ย มันถือกีตาร์เหรอเนี่ยใช่ปะวะ <laughs> เออ เออ Come on yeah เฮ้ยเพลงก็เพลินดีนะ เออ เอาว่ะ เออ โอ้โหอยู่ดีก็เร็วขึ้น จับจังหวะโอเคเออ เออมาดิครับจัดไป เอออย่างมันเลย เฮ้ยเอาอ่ะ โกรธหนักกว่าเดิมโอ้ยกีตาร์แตกเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยโคตรหลอนเลย what เออ don't I think เออ อะไรวะ เดี๋ยว เออเรากดอะไรได้ใช่ไหม บีบเอ้ยบุ๊บสกีบีบ <laughs> พูดผิดเลย <laughs> ไม่เห็นว่าพูดอะไร
Three, two, one, go!
เอ้ยน่ากลัวเออเออ เอ้ยน่ากลัว เออ เดี๋ยวนะกลัวเกินโอ้โหแล้วจอนี่ส่ายไปทั่วเลย โอ้ย เดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย น่ากลัวเกินเดี๋ยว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 จอมันจะเลยไปไหนละ เออ น่ากลัวเกิน เขาทำได้ไงวะเนี่ยเออ เออ What <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ เอาใหม่นะ เออตดให้ฟังก่อน เดี๋ยวจะข้ามไปเพลงสุดท้ายให้เลยนะไป let's go เออมานี่เราก็มาด่านสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวทุกคนดูให้ดีนะว่าเมื่อกี้พี่เจออะไร เออนี่เราก็หลุดมาที่ตรงนี้ใช่ไหมเออโอเค <laughs> อะไรไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยเออเราก็คุยกันใช่ไหมเออ คุยแบบเมื่อกี้นะเหมือนเดิมเลยนะทุกคนสังเกตหน้าจอดีๆนะครับ มันขยับ <laughs> โอ้ยหลอนเกิน เป็นมดที่บ้าที่สุดตั้งแต่เล่นเลยแล้ว <laughs> โดขยับอีกแล้ว เออ จะเลื่อนไปถึงไหน คีย์บอร์ดจะพังแล้วเนี่ย <laughs> เออ ปวดมือแล้วนะ <laughs> เอาจริง เออ เออ บ้าเกิน <laughs> ดู ดูมันทำ คือเหมือนเขาตั้งใจให้เราตายเว้ยแล้วให้มาเจออย่างงี้ โอ้ยไอ้บ้า คือพอเราตายปุ๊บนะครับเราจะเข้าหน้านี้เลยแล้วตัวเกมเขาปิดไปเลยเว้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย มาเดี๋ยว จบคลิปก่อน <laughs> โอ้ย อ่ะครับทุกคนก็หลังจากที่พี่พยายามเล่น ก็เดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในการเจออะไรแปลกๆใหม่ๆนะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะฮะสำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพี่พล AlmondBON นะครับอย่าลืมกด sub แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่พล AlmondBON ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ลงนะครับผมสำหรับ week นี้เดี๋ยวพี่พลขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับผมเจออะไรแปลกๆใหม่ๆกันทุกวันนะฮะ ดูแลสุขภาพด้วยครับเป็นห่วงนะครับโชคดีครับผม peace วู้ไปละ เจอกัน กูพอแล้ว